สวัสดีครับ พบกับผมช่องพี่น้อยวัตถุมงคลไทยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้บูชาพระเนื้อดินนะ พระเนื้อดินองค์หนึ่ง ก็เลยจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆ ได้ดูนะ แบ่งปันข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดลึกๆ นะ ส่วนพระที่จะให้ดูนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะกับหลวงพ่อองค์นี้นะ หลวงพ่อองค์ที่เราเห็นเป็นแบ็คกราวด์นี่คือหลวงพ่อเหลือนะ หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับ ท่านอยู่ฉะเชิงเทรานะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระเนื้อดินองค์นี้นะ เป็นเพียงแค่ฉากหลังที่ผมเอามาวางพระนะ แล้วก็ท่านก็เป็นพระเกจิรูปหนึ่งองค์หนึ่งที่ผมเคารพศรัทธาท่านอีกนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะ ที่เจ้าของเดิมเขาบอกผมว่าเป็นพระของหลวงพ่อครื้น วัดสังโฆสิตาราม จังหวัดสุพรรณบุรีนะ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกมาเนาะ แต่เมื่อผมพิจารณาแล้วผมก็ดูเป็นพระทางสุพรรณอยู่นะ เป็นดินเนื้อดินของทางสุพรรณ หรือว่าความเก่าก็อยู่ในยุคนั้นได้นะ ถ้าเราพิจารณาส่องพิจารณาแล้วก็ดูลักดูทองที่เขาทาไว้ตามองค์พระเนี่ย ผมก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะอยู่ใน เป็นพระของทางจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละ ผมก็คิดว่าเป็นหลวงพ่อครื้นนั่นแหละนะ แต่ไปตีหนีไปทางอื่นก็ไม่ ถ้าพี่ เพื่อนพี่น้องที่ชื่นชอบพระเนื้อดินนะ รู้จักพระองค์นี้นะครับ ก็เข้ามาบอกกันบ้างก็ดีนะ อ้าว มีเสียงรถมาขายอะไรอีกละ ขายเงาะ อันนี้เป็นการแบ่งปันกันชมแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นการหาข้อมูลไปในตัวนะ ผมอาจจะเป็นคนที่แปลกประเภทหนึ่ง คืออาจจะดูความเก่าของพระได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างพระองค์นั้นๆ เยอะนะ ก็ดูเป็นนะ ดูเก่าเป็น แต่ว่าไม่รู้ที่ละกันเนาะ บางทีก็อาศัยประสบการณ์ การเห็นพระวัดอื่นมาเยอะๆ แล้วก็พระเนื้อดินที่อยู่ในยุคใกล้เคียงกัน มันก็สามารถทำให้เราดูดินเก่าได้อะนะ ดูความเก่า ดูประมาณเหรอ เขาเรียกประมาณเนาะ ประมาณยุคของพระเนื้อดินองค์นั้นๆ ได้อะ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะ ถ้าเพื่อนพี่น้องเข้ามาใหม่ๆ ก็อาจจะดูงงๆ หน่อย แต่เมื่อผ่านตา ผ่านประสบการณ์ เห็นพระเยอะ โดยการ เมื่อก่อนผมอะเดินสนามเนาะ ผมเป็นคนที่เดินสนามมาเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรหรอกนะ เป็นบุคคลธรรมดานี่แหละนะครับ แต่พอสมัยนี้ช่องทางการเปิดช่องมันมีหลายช่องทางเนาะ ก็ลองมาทำ มาแนะนำ มาพาดูอ่ะ เป็นการแบบผ่อนคลายสำหรับเพื่อนพี่น้องที่ชอบในสิ่งเดียวกันนะ ในพระเครื่องวัตถุมงคลนี่แหละ ก็บางทีพี่น้องท่านโดนน้ำท่วมกันก็เครียดๆ เนาะ เข้ามาดูพระ เข้ามาดูของดีเพื่อให้จิตใจผ่อนคลายเนาะ อันนี้องค์นี้นะ เป็นพระที่เคลือบรักดำเนาะ เคลือบรักดำนะ เรามาส่องดู เป็นออปชั่นที่สวยงามเนาะ นี่มีเคลือบรักดำ มีทาสีนะ ผมมองเป็นสีนะ แล้วก็อันนี้เป็นทองเก่า เนี่ยเห็นไหม เหลืองๆ อันนี้เขาทาบางๆ ทาบางๆ นะ ด้านข้างก็มีการปาด ปาดแต่ง ปาดเหลี่ยมๆ หน่อย นี่รักดำ เป็นพระลีลานะ ลีลา เขาเรียกลีลาอะไรไม่รู้ แต่ว่าความเก่าความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดินเซ็ตตัวไปแล้วนะ ดินเป็นดินกรอง เซ็ตตัวเป็นลักษณะที่แน่น แน่นแล้วนะ มีน้ำหนักนะ น้ำหนักดี พิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับ นี่ ดินก็มีลักษณะเหมือนไผ่แห้งนะ ไผ่แห้ง ไผ่ที่แห้งไปอ่ะ ดินเขามีลักษณะอย่างนั้น นี่มีนกมาขันให้เราฟังด้วย เจ้านกเขา ฟังเสียงนกส่องพระไปนะ นี่ก็เป็นด้านล่าง ผมดูแล้วก็องค์นี้ก็เป็นพระที่ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบเนาะ เพราะมีออปชั่นการทาทอง ปิดทอง ทาทอง แล้วก็มีรักนะ บางทีเราจะเห็นแต่เป็นดินเพียวๆ นะ เนี่ยเหมือนเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเจอพระดินเพียวๆ เนี่ยมากกว่าการทำสี การตกแต่งเหมือนเป็นประดับอะเนาะ ประดับให้สวยงามขึ้น อันนี้ก็เป็นพระลีลา ลีลาสไตล์นี้เราจะเห็นเยอะมากเลยนะทุกวันเนี้ย ไม่รู้จะตีเข้าที่ไหนเหมือนกัน แต่ดูเป็นพระแท้นะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็มีพระให้ชมเพียงองค์เดียวเนาะ ก็สำหรับคนใครที่ชื่นชอบคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ เผื่อผมมีพระมาแนะนำท่านนะ พาดูพาชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ